วันนี้พบกับแนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมใน EP ที่ 4 ครับ เริ่มกันเลยครับ ข้อ 1 เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการขึ้นตรงต่อใครกไก่ คณะรัฐมนตรี ขอไข่ รัฐสภา คอควาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี งองู นายกรัฐมนตรี คำตอบครับ ขึ้นตรงต่ององูครับ นายกรัฐมนตรี ข้อที่ 2 ข้อใดต่อไปนี้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญกไก่ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ขอไข่ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู ถูกทุกข้อ คำตอบครับ งองูครับ ถูกทุกข้อ ทั้งเลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ล้วนเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ทุกท่านก็อย่าสับสนกับ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ ตรงนี้อย่าสับสนครับ ในส่วนนี้เป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับ ข้อ 3 ข้อใดต่อไปนี้ ไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญกไก่ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ขอไข่ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู เลขาธิการนายกรัฐมนตรี คำตอบครับ งองูครับ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ตรงนี้ก็จะเป็น ข้าราชการฝ่ายการเมืองครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ข้อใดต่อไปนี้ ไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญกไก่ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ขอไข่ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง คำตอบครับ งองู รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ข้อที่ 5 ข้อใดต่อไปนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กไก่ รับผิดชอบควบคุมราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีรองจากนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คอควาย เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี งองูถูกทุกข้อ คำตอบครับ งองูครับ ถูกทุกข้อทุกข้อที่กล่าวมาล้วนเป็นอำนาจหน้าที่ของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ข้อที่ 6 หน่วยงานใดมีหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำของสำนักนายกรัฐมนตรี กไก่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอไข่สำนักนายกรัฐมนตรีคอควายสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีงองูสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คำตอบครับ กไก่ครับ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับจะมีหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำของสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อที่ 7 หน่วยงานใดมีหน้าที่เกี่ยวกับราชการที่คณะรัฐมนตรีไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่ง ในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กไก่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่สำนักนายกรัฐมนตรีคอควายสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีงองูสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คำตอบนะครับ กไก่ครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็จะมีหน้าที่ รับผิดชอบ ในหน้าที่เกี่ยวกับราชการที่คณะรัฐมนตรีไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งในสำนักงาน ในสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับหน่วยงานที่เป็นสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ต่อไปนะครับเข้าสู่หมวดที่ 2 การจัดระเบียบราชการในกระทรวงหรือทบวงครับ ข้อ 8 ข้อใดต่อไปนี้เป็นการจัดระเบียบราชการของกระทรวง กไก่สำนักงานรัฐมนตรีขอไข่สำนักงานปลัดกระทรวง คอควายกรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น งองูถูกทุกข้อ คำตอบครับ งองูครับถูกทุกข้อ ข้อที่ 9 ข้อใดต่อไปนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของปลัดกระทรวงกไก่ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการในกระทรวงรองจากรัฐมนตรี ขอไข่ เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวง คอควาย รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในกระทรวง งองู ถูกทุกข้อ คำตอบครับ งองูครับ ถูกทุกข้อ ข้อที่ 10 เมื่อกระทรวงจะกำหนดกลุ่มภารกิจ จะต้องมีส่วนราชการระดับกรมเท่าใด จึงจะสามารถดำเนินการได้ กไก่ 1 ส่วนราชการ ขอไข่ 2 ส่วนราชการขึ้นไป คอควาย 3 ส่วนราชการขึ้นไป งองู 4 ส่วนราชการขึ้นไป คำตอบครับ ขอไข่ครับ 2 ส่วนราชการขึ้นไปนะครับ ข้อที่ 11 หัวหน้ากลุ่มภารกิจจะต้องดำรงตำแหน่งตามข้อใด กไก่ ไม่ต่ำกว่าอธิบดี ขอไข่ ไม่ต่ำกว่ารองอธิบดี คอควาย ไม่ต่ำกว่าผอ.กอง งองู ไม่ต่ำกว่าผอ.กลุ่ม คำตอบข้อ 11 ครับ ก็ดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าอธิบดีนะครับ เพราะว่ากลุ่มภารกิจเนี่ยนะครับ จะต้องประกอบไปด้วยส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า2ส่วนขึ้นไป นะครับ หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมก็ตำแหน่งอธิบดีนะครับ เพราะฉะนั้นหัวหน้ากลุ่มภารกิจก็จะต้องไม่ต่ำกว่าตำแหน่งอธิบดีนะครับ ข้อที่ 12 เมื่อกระทรวงจะกำหนดกลุ่มภารกิจจะต้องอาศัยกฎหมายตามข้อใดครับ กไก่ ระเบียบ ขอไข่ ข้อบังคับ คอควาย กฎกระทรวง งองู ประกาศกระทรวง คำตอบครับ ต้องใช้กฎกระทรวงนะครับ ในการจะกำหนดกลุ่มภารกิจครับ ตอบคอควายครับ ข้อที่ 13 เมื่อกระทรวงจะกำหนดกลุ่มภารกิจ จะต้องอาศัยกฎหมายตามข้อใด ข้อนี้ซ้ำนะครับ ก็ใช้กฎกระทรวงนะครับ ข้อนี้ซ้ำข้อ 13 ซ้ำกับข้อ 12 ครับ ข้อ 14 เมื่อกระทรวงมีความจำเป็นต้องมีรองปลัดกระทรวงมากกว่าที่กำหนด จะต้องได้รับการอนุมัติจากข้อใด กไก่ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ขอไข่ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ คอควาย คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ งองู สำนักงานเลขานุการรัฐมนตรี คำตอบครับ ตอบคอควายนะครับ ถ้าต้องการมีรองปลัดหลาย กว่าตำแหน่งที่กำหนดไว้นะครับจะต้องได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.นะครับ และก็ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการด้วยนะครับ ข้อ15ข้อสุดท้ายครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสำนักงานรัฐมนตรี กล่าวถูกต้องนะครับ กไก่ มีเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงาน ขอไข่ เลขานุการรัฐมนตรีเป็นข้าราชการการเมือง คอควายการปฏิบัติการของเลขานุการรัฐมนตรี ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง งองู ถูกทุกข้อนะครับเกี่ยวกับสำนักงานรัฐมนตรี คำตอบนะครับ งองูนะครับก็ถูกทุกข้อนะครับ ที่กล่าวมาก็ถูกทุกข้อที่เกี่ยวกับสำนักงานรัฐมนตรีนะครับสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานนะครับ เลขานุการรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้รับแต่งตั้งนะครับมาก็เป็นข้าราชการ ฝ่ายการเมืองนะครับ และการปฏิบัติงานของเลขานุการรัฐมนตรีก็ขึ้นตรงต่อ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงครับ สำหรับ EP ที่ 4 ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ